นี้นะครับ ทาง ท่านผู้กำกับสน.ลุมพินีนะครับ แล้วก็เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับ จากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ได้มาตรวจ ที่ทำงานเก่าของผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้นะครับ ซึ่งมีผู้กล่าวหาให้การว่าได้ถูกกระทำนะครับ การล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ในสถานที่ทำงานเก่าของผู้ถูกกล่าวหานะครับวันนี้ก็ได้มาตรวจเพื่อจัดเก็บนะครับ สภาพแวดล้อมจัดทำแผนที่เกิดเหตุนะครับที่ นี้เป็นสถานที่ทำงานซึ่งมีบุคคลเนี่ยเข้าออกตลอดเวลานะครับหลักๆเลยคือเราต้องการให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย มาจัดทำสภาพสถานที่เกิดเหตุนะครับตรวจทางกายภาพสถานที่เกิดเหตุว่ามีสภาพอย่างไรนะครับเพื่อไป พิสูจน์เกี่ยวกับข้อกล่าวหานะครับที่ทางผู้กล่าวหาได้ร้องทุกข์ดำเนินคดีไว้นะครับว่าจะเป็นความผิดฐานใดครับซึ่งสถานที่เกิดเหตุมีส่วนสำคัญในการตั้งข้อกล่าวหาในคดี เกี่ยวกับการกระทำผิดต่อหน้าธารกำนัล นี้นะครับในคดีที่รับคำร้องทุกข์ไว้แล้วนะครับก็การสอบสวน ในส่วนของพยานบุคคลเนี่ยค่อนข้างจะ ครบถ้วนนะครับค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วนะครับ เหลือแต่การรอผลการตรวจพิสูจน์นะครับ เรื่องของกล้องวงจรปิดนะครับ ที่จะต้องรอผลจากพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับทางท่านผู้กำกับสน.ลุมพินีนะครับในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ย ได้มีการดำเนินการอยู่แล้วนะครับก็คงจะได้รวบรวมพยานหลักฐานนำเสนอ คณะทำงานนะครับพิจารณานะครับว่า เพียงพอที่จะ ไปขอศาลอนุมัติออกหมายจับได้หรือยังนะครับเพราะว่าในคดีนี้มีอัตราโทษเกิน1 ปี นะครับถ้าเราพบว่ามีพยานหลักฐานน่าเชื่อนะครับแล้วก็รวมหลักฐานได้เพียงพอก็ ไปอนุมัติขอศาลออกหมายจับ ครับก็ดำเนินการอยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะสรุปได้ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยสัปดาห์นี้นะครับ